พี่หนูไม่ได้พูดอะไร
ไม่คุณเอารูปหลวงตาบุญชื่นไปขายได้ไง
อ่า เดี๋ยว
เขาไม่ให้ขายแล้วคุณขายได้ไง
หนูไม่ได้ขายค่ะ คือ
ฮะ
หนูขอแล้วนะคะพี่หนูไม่ได้ไม่ขอ
ใครขอใครไหนใบอนุญาตมาดูเนี่ยถ่ายรูปให้หมดเลยรถเรียกตำรวจมาด้วยพี่ยุเรียกข้างหน้าเรียกตำรวจมา ไป
เอาโทรศัพท์มาเลย
เรียกมาเลยไปเดี๋ยวผมให้แจ้งความห้าจังหวัดพอเบื้องต้น นะเพราะบอกไม่ฟัง
เพราะว่า
เออคุณไม่ขออนุญาตใครคุณบอกคุณขออนุญาตไหนไหนเรียกมาได้ขออนุญาตใคร
บอก บอกเช้าผมก็เข้าไปแล้วพี่
ขออนุญาตใคร ขออนุญาตใครคุณขออนุญาตใคร
เช้าผมเข้าไปแล้วพี่เขาก็เออไม่ต้องไปขอหลวงตา
ผมผมเป็นคนสั่งไม่ให้ขายคุณขออนุญาตใคร
เออ พี่ต้อมก็บอกว่าเออ
ใครคุณขออนุญาตใคร
เออเขาก็พูดดีหมดแล้วพี่
ไม่มีใครพูดดีคุณไปหลอกเขาก็ได้ไงไปขายได้ไง
เอาเนี่ยลองโทรหาตู้ดูโทรหาตู้น่ะเราตู้น่ะเราเห็นแล้วก็
คุณไปขออนุญาตคุณขออนุญาตใคร
อ่ะพี่เดี๋ยวอย่าเพิ่งพี่คุยก่อน
เดี๋ยวเนี่ยเรียกมาให้หมดเลยมาใครอยากคุยกับผมมาเลยอ้าวคุณว่าไปคุณจะคุยเรื่องอะไร
ไม่ใช่ อ่ะ หนูจะมาคุยเรื่องขายรูปไหมค่ะไม่ไม่พวกหนู
ไม่ใช่แล้วใครคุณไปขออนุญาตใครเมื่อเช้าเนี่ยผมบอกเขาว่าอย่าขาย
อ่ะ บอก
นะ
บอกใครคะบอกพวกหนู
ลูกศิษย์ก็บอกเนี่ยคนที่เดินไปเนี่ยนะแล้วก็บอกไอ้รถเก๋งสีแดงด้วยพ่อลูกอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
แล้วทีนี้หนูต้องไปขอใครคะพี่
จะไปขอใครได้ไงตอนนี้เดี๋ยวลูกศิษย์เขาจะแจ้งความแล้วพวกคุณไปขายคุณก็ไปอ้างว่าไปหลวงตาเคาะแล้ว
อ่ะ หนูไม่เคยอ้างว่าเป็นลูกศิษย์หลวงตานะคะหนูสาบานได้เลยค่ะ
คนเนี่ยเข้าไปซื้อ
หนูสาบานเลย
ผมไม่รู้หรอกคุณจะอ้างไม่อ้างตอนนี้มันเกิดปัญหาแล้ว
แล้วบอกว่าเดี๋ยวเขาขออนุญาตหลวงปู่พอพี่ตั้มเขาอีพาไปขอตอนแรก
อ้าวมาเลยมาอ้าวเนี่ยอ้าว
เพราะเพราะ
ตั้มเขาอีพาเขาไปขอ
หนูพูดเลยนะพี่
มาจังหวัดไหนเราเนี่ย
ผมมาจากอุดรครับ
เออ
ตามมาตั้งแต่
บอกเลย
บอกเลยบอกว่าเดี๋ยวแต่แรกอยู่เขาไปขอขอหลวงตา
แรกเลยครับ ตั้มก็บอกจะพา
มาไม่มีหรอกมันจะไปขอหลวงตา
มา
ไม่ไม่พี่พอพวกหนูจะเข้าไป
พวกคุณเนี่ยไม่มีทางทำมาหากินเหรอคุณมาหากินกับหลวงตาแล้วทำให้ลูกศิษย์เขาเสียชื่อเนี่ย
พอพวกหนูจะเข้า ไม่ไม่ พอพวกหนูจะเข้าไปปุ๊บ
ฮะ
อ่ะเขาบอกว่าไม่ต้องเข้าไปค่ะ
ใครอ่ะ
ขายเลยค่ะเขาพูดเลยค่ะพวก
ใครเป็นคนบอกขายขายเลยใครอ่ะ
ก็ลูกศิษย์หลวงตาทุกคนละค่ะพี่ ยกเว้นพี่คนเดียวไม่ไม่ยกเว้นพี่คนเดียวค่ะ
คนคนไหนอ่ะคนไหน คนไหน
ใช่
คุณชื่ออะไร
หนูไม่บอกค่ะ หนูต้องบอกทำไมคะเพราะหนูไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะบอกคุณ
ฮะ เออ
ใช่คุณเป็นนักข่าว
พวก
แต่คุณไม่น่าพูดแบบนี้
พวกคุณเนี่ยนะพวกคุณเนี่ยมาทำมาหากินมาเกาะหลวงตาบุญชื่นนะไม่มีใครเขาว่าหรอกแต่พวกคุณเนี่ยทำให้คนอื่นเขา
อ่ะ คนเขาทำมาหากิน
กำลังเดือดร้อนเนี่ย
บ้าบ้าคนเขาทำมาหากินมันต้องเป็นอย่างอ่ะ
ขอพึ่งนะฮะนอนหนูสี่สี่หกหนึ่งอุดรธานีนะฮะรถเชฟโรเล็ก
เอ้ยบอกมาจับรถ
โอ้โหขึ้นรถมาแล้วกูพาไปหลวงตาตอนแรก
นะครับ และนี่นะฮะ เดี๋ยวนะฮะ
เอาเอา
ท่านผู้ชมฮะดูนะครับนี่หลังรถนี่ก็ ทำมาหากินกันนะฮะนี่โอ้โหกรอบรูป หลายคนเนี่ยเขาก็บอกนะฮะว่าไม่ให้ขาย
ยูทูบ
ก็ยังให้ขายกันอยู่นะฮะ เนี่ยดูหน้ากันไว้ฮะแต่ละคนเนี่ยนะฮะเดินขายนำหน้าหลวงตาบุญชื่นนะฮะแล้วก็โวยวาย
เออ
เขาสั่งไม่ให้ขายก็ขายนะฮะแล้วก็อ้างว่ารูปเนี่ยเคาะแล้ว
ไม่หาใคร พี่ไปโรงพักเลยก็ได้ค่ะ
นะครับ
จริงๆค่ะ ไปโรงพักเลยก็ได้ค่ะหนูไม่ได้ว่าอะไรเลย
ไปโรงพักเลยพี่ ถ้ามีหลักฐานพี่พูดเลยพี่
เอาไปโรงพักเลย
เอาเอาคลิปหนูนี่ไปลงโรงพักเลย
พูดให้ชัดนะพี่อัดเสียงไว้อะ
เออ
เออ
พี่พูดพี่พูดมีหลัก
ประจานเขาอีกเนี่ย
นะฮะ
อ้าวประจานคุณดิ
ฐานพี่พูดให้หมดนะ
โอ้ยต้องประจานอยู่แล้วฮะเพราะคุณเนี่ยมาทำมาหากิน
อืม
ประจานมันขึ้นนะเนี่ย
เนี่ย นะครับทำให้
ขายพวกมาเลย
คนอื่นเนี่ยฮะเขาเสียหายลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเสียหาย
ขายที่กัน
หลวงปู่เดินแต่วันแรกไม่เห็นมีลูกศิษย์ไปตามเลยพี่
นะฮะ นี่โอ้โหนี่ฮะดูนะครับหน้าตานะฮะ แต่ละคน
ได้คุณเป็นนักข่าวคุณพูดอะไรก็ได้
ฟ้องได้นะบอกเลยฟ้องได้นะ
คุณพูดอะไรไม่ผิด
ไปฟ้องเลยฮะ ไปฟ้องเลยครับ
อ่า ไม่ ไม่คุณพูด
ไปไป
ไปฟ้องเลยฮะ
เลยค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปหาหลวงตา
ไม่
นะ
เออแต่แรกไปหาหลวงตาบ่บ่
บอ
นะฮะไปฟ้องเลยฮะ
แล้วแต่แรกพาไปหาหลวงตาใช่ไหม
มึงจะเห็นเราหลายแท้บอกกัน
นี่ฮะโอ้โหมาหากิน
ไอ้กระโหลกโง่ขึ้นเลย
นะลูกศิษย์ลูกหาเขาไม่ขายก็ยังมาขายแล้วก็มาแอบอ้างชาวบ้านเขาว่าขออนุญาตแล้วนะฮะ น่าดูนะฮะนี่เอ้าดูกันหน่อย แม่ไปกันซะแล้ว นี่ฮะแม่ ก็มาทำให้เสียหายนะแล้วก็บอกว่าเป็นของหลวงตาบุญชื่นนะชาวบ้านไม่รู้ก็ซื้อกันใบละร้อยนะครับกรอบรูป นะตอนนี้เราอยู่กันบริเวณหน้าหมวกหมวดทางหลวงหนองสูงนะฮะ